สอนรับหมวกมาเฟียสีดำบอกเลยว่าคู่ที่ไม่มีไม่ได้แล้ว เขาแจกเพียงแค่ หมื่นห้าพัน ชิ้น คลิปเมื่อกี้นะคะพี่แป้งได้สอนน้องๆรับผงฟรีไปมีใครได้บ้างคอมเมนต์หน่อย และ map ที่น้องๆจะต้องมาเอาหมวกนั่นก็คือ map วอลมาร์ทนะคะน้องๆค่ะน้องๆคนไหนอายุไม่ถึงไม่สามารถเข้าได้ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆค่ะ และการที่น้องๆนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยนั่นก็คือน้องๆจะต้องเล่นมินิเกมนะคะ วันละสองมินิเกมเป็นจำนวนเวลา สาม วันค่ะ ซึ่งใครนะคะยังไม่รู้ว่ามินิเกมต้องเล่นอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ซึ่งมินิเกมเนี่ยมันจะขึ้นด้านขวามือนะคะน้องๆจะขึ้นทุก ห้า นาทีหรือ สิบ นาทียังไงก็ยืนรอได้นะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ซึ่งการที่น้องจะเข้าไปเล่นในมินิเกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นจริงจังต้องชนะหรือแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ยืน เอ เอฟ เค อยู่เฉยๆก็ได้นะคะมินิเกมเนี่ยไม่เกิน สอง นาทีนะคะน้องๆเพราะว่าหากเราเข้าเล่นมินิเกมแล้วอย่าออกจากมินิเกมนะคะน้องๆมันจะมีปุ่มสีแดงด้านบนซ้ายมือเนี่ยอย่ากดเด็ดขาดนะคะ เพราะเราออกจากมินิเกมไปมันจะถือว่าเราไม่ได้ทำ quest นี้นะคะ เล่นให้จบจนกว่ามันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมินิเกมไหนก็แล้วแต่ ซึ่งหากพอน้องๆนะคะ เล่นมินิเกมไปแล้วนะคะหนึ่งวันเล่นไปสองมินิเกมแล้วพรุ่งนี้และอีกวันหนึ่งก็เข้ามาทำแบบเดิมนะคะ ก็จะเคลมของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ใครอยากได้มาทำเลยนะ